ว้าว คนดู หัวใหญ่มากครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พบกันอีกกันแล้วนะครับ วันนี้ผมได้สั่ง บอนดำสตูลมาอีกแล้วนะครับ เป็นชุดที่2แล้วนะครับ เพราะว่าชุดแรก ผมได้สั่งมาประมาณ เกือบเดือนแล้ว หัวเริ่มออกแทงหน่อมาแล้วครับตอนนี้ ผมก็เลย ต้องการจะสั่งมาอีก เพราะว่า กลัวมันขึ้นราคาช่วง ใบมันเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์มากเลยนะครับ ผมชอบใบมาก แม่ค้า ใจดีมากครับร้านนี้ เดี๋ยวถ้าใครสนใจผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ นี่มาดูเลยเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย รอบนี้สั่งมาเป็น25หัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะสวยงาม แค่ไหน นี่ครับ บอนดำสตูลเนี่ยก็คือเกิดเฉพาะ ที่จังหวัดสตูลเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ เป็นที่นิยมกันมาก ราคายังไม่ค่อยสูงครับ ยังไม่ค่อยขึ้นยาน ต้องรีบปลูกครับ ของเริ่มหายากแล้วแม่ค้าบอกตอนนี้ ของเริ่มหายากแล้วนะครับ แล้วนี้จะบอกเทคนิคในการปลูกด้วยนะครับ เทคนิคในการปลูกให้ แตกใบไว ว้าว คนดู หัวใหญ่มากครับ แม่ค้าร้านนี้ใจดีมาก ขออะไรได้แบบนั้นเลย สวยมากครับทุกคน แล้วก็จะมี นี่ครับ หัวเล็กๆ อันนี้คือผมสั่งหัวใหญ่มาลองดูนะครับ ถ้าหัวใหญ่ใบน่าจะใหญ่ไปด้วย แล้วก็หัวเล็กๆอย่างเงี้ย ก็ส่งไม่นานครับ 2 วันถึง ของก็ยังสดยังใหม่อยู่เลยตอนนี้ เดี๋ยวขั้นตอนแรกที่เราจะทำก็คือ นี่ครับ เราต้องแช่น้ำยาเร่งรากก่อนนะครับ แช่น้ำยาเร่งราก
อย่าไปเลย มาเอาไปด้วยเถอะ
นี่ครับ อันไหนที่มันจะเน่าเปื่อยแล้วก็เอาออกนะครับ เพื่อไม่ให้มันเน่าแล้วมันเป็นเชื้อรา อันตรายต่อพืชมาก
สันดานไอ้ปั้นใช้มึง น้องก็ไม่ให้คนละครึ่งก็ยังจะมาวนขอแต่เงิน
นี่ครับ ทำความสะอาดไปเลย
กลัวเจอกูด่าอะไรไม่กล้ามาใกล้
นี่ครับสูตรลับพิเศษ ที่เราจะ ทำให้น้องแตกรากเร็วขึ้นแตกหน่อไวขึ้นครับเป็นน้ำยา B1 นะครับน้ำยาเร่งราก ตอนนี้ผมก็ได้ใส่น้ำไปประมาณ ครึ่งลิตร เพราะผมจะใส่น้ำยาเร่งรากประมาณ
ไม่ต้องไป
2 ฝานี้นะครับ
ไม่ต้อง
ก็ประมาณ
โอ้โหไม่ได้ขวดใหญ่
เพราะว่าต้องแช่ไว้ประมาณ20 นาทีก็ได้ครับก็ พอประมาณนะครับ20 นาที นี่ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ เป็นน้ำยา ไม่ใช่น้ำยาดิเป็น สารกันเชื้อรา ไตรโคเดอร์มา กันน้อง ไม่ให้เป็นเชื้อรานะครับ ส่วนต้นนี้ไม่ได้สั่งนะครับ <laughs> มาจากไหนเนี่ย นี่ครับ ลอกออกเลยครับอันไหนที่มันแบบ จะเน่ามันจะไปเน่า นี่ ลอกออกไปเลย ดีมากครับร้านนี้ สั่งมาหลายรอบแล้วนะครับ
ตัดออกไปเลยนะครับยาวๆเพราะเดี๋ยวน้องก็เน่า ตัดไปเลยนะครับ ตัดไปเลย ตอนนี้ปัญหาหลักคือน้องมีปัญหาผมแน่ๆ หัวสวยน่ารักมากครับ ค่อนข้างปลูกง่ายครับแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ
ต้น ปลูกไม่ยากครับ ประมาณ 45 วัน ก็จะออกใบแล้วนะครับ ก็ต้องอดทนรอหน่อย ถ้าใครใจร้อนก็ไปซื้อแบบที่มีใบเลยก็ได้นะครับ แต่ราคาค่อนข้าง จะสูงนิดหน่อย ถ้าตัวมีใบแล้วก็น่าจะประมาณ 300-400 ได้ ราคาประมาณนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครชอบปลูกเองอย่างเงี้ย มันรู้สึกภูมิใจนะครับ ถ้าเราปลูกเกิด
ใส่ไปเลย นี่ ใส่ไปเลย โอเคครับ
ในระหว่างที่ แช่ไว้ประมาณ10นาทีถึง15นาทีก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แช่ไปเลย นี่ครับวัสดุที่เราเตรียมในการปลูกก็คืออันนี้มีกาบมะพร้าวสับนะครับ กาบมะพร้าวสับไว้รองก้นกระถางครับ แล้วก็ดินตัวนี้คือ เราได้ทำการปรุงมาเรียบร้อยแล้ว จะเป็นดินใบก้ามปูนะครับ แล้วก็เพอร์ไลท์ แล้วก็มูลไส้เดือน นี่ครับ เราใส่กาบมะพร้าวสับเพื่อให้มีความชื้น เพราะน้องชอบความชื้น แต่ไม่ชอบแฉะนะครับ ดิน ค่อนข้างจะระบายน้ำได้ดีมาก นี่ ใบก้ามปูครับ ใบก้ามปูหยาบนะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอก ใช่ มีปุ๋ยคอกด้วย เดี๋ยวระหว่างการรอเราจะ ใส่ดิน รองก้น ไปอีก นี่ครับ ใส่พอประมาณนะครับ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลย เพอร์ไลท์แบบ <laughs> จุใจมาก เพอร์ไลท์ เห็นไหมครับ ขาว หาซื้อได้ตามในอินเทอร์เน็ตทั่วไปครับ ราคาก็ค่อนข้าง สูง สำหรับคนรักต้นไม้ ก็ ซื้อไปเถอะ <laughs> เดี๋ยวถ้าชุดแรกออกใบครบแล้วผมจะ อาจจะแบ่งขายบ้างก็ได้นะครับ ถ้า ชุดแรกออกใบไปแล้ว ตอนนี้มันกำลังแทงใบออกมา อย่างละใบ
ของตัวเองยังไม่ได้กินสักคำเลยกินแก้วเดียว
นี่ เคล็ดลับของเรา เดี๋ยวเราจะใส่ ปุ๋ยสูตรเสมอแล้วกัน เป็นสูตร 16 16 นะครับ สั่งจากอินเทอร์เน็ต ก็เลยโรยไป ปุ๋ยนี้จะมี ระยะเวลา 3 เดือนนะครับ 3-4 เดือนใส่ทีหนึ่ง มันเป็นสูตรละลายช้านะครับ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ พอประมาณหยิบมือหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ครับ Stargle G ครับ โรยหน้าดินกันไข่แมลงในดิน แล้วก็กันพวก เพลี้ย ในดินต่างๆนะครับ
เราน่าจะได้
ก็โรยไป
พอบ้าน พอเราสู้เราเป็นของ
ก็ไม่เยอะครับ กระถางหนึ่งก็ ประมาณ ช้อน ครึ่งๆ ก็แล้วแต่ปริมาณกระถาง นี่ครับ มีแค่นี้ครับ สูตรที่เราทำ เป็นเทคนิค ง่ายๆสำหรับคนที่สนใจอยากจะปลูก บอนดำสตูลนะครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับ ส่วนตัวผมปลูกมาแล้ว 1 ชุดก็เกิดทุกต้นนะครับ ตอนนี้กำลังแทงใบ เสน่ห์ของใบน้องนี่จะดำนะครับ แล้วก็ใบจะมีสีดำก้านขาวครับ บางทีก็ก้านเขียว แต่ถ้าพวกก้านชมพูนี้ก็ จะมีราคาสูง สูงหน่อยครับ แต่มันหายากเขาบอก ถ้าซื้อบางทีก็เจอแม่ค้าหลอกขายก็มีนะครับ ก็ต้องระวังกันหน่อยครับ ช่วงนี้โจรเยอะมากเลยใน กลุ่มขายต้นไม้อะไรเงี้ย ส่วนตัวยังไม่เคยเจอนะครับ แต่ก็เห็นเขามาประจานกันในเพจเยอะเลย แช่ไว้พอประมาณครับ เดี๋ยว นี่ ตรงนี้ก็สำคัญนะผมจะบอก วิธีการปลูกไม่ต้องฝังหัวไปลึกนะครับ ก็ วางไว้อย่างนี้เลยครับ ให้มันอยู่บน ข้างบนไปเลยครับ ผมจะปลูกรวมกันหมดเลยนะครับ ตอนนี้ กระถางผมไม่มี เรียง3แล้วกัน เพราะหัวจิ๋วมาก
40 50 หน่วยมีเงินสักบาท
ทำยังไงก็ไม่ได้รวยนะมึง
เฮ้ยไม่รวย
มาพูดเหมือนพูดเด็กดันอย่าพูดกับมึง
เด็กดันอะไร
พูดฟังแล้วเหมือนแบบ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ใช้เงินเปลืองอะพูด
อันนี้คือผมสั่งหัวจิ๋วมานะครับ หัวใหญ่ค่อนข้างแพง แล้วรากเขาก็จะเกิดแทงขึ้นมาแล้ว แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับใจร้อน แทบจะปลูกแบบลืมไปเลยก็ได้ นี่ครับ กระถางนี้ใส่ได้ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 หัวนะครับ ถ้าเกิดมาน่าจะสวยมากเลย โอเคครับทุกคน เดี๋ยว ที่เหลือนี้ เดี๋ยวผมจะไปหาที่ลงแล้วกัน เพราะว่ากระถางผมมีไม่พอครับตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ตอนน้องออกใบนะครับ ว่าใช้เวลากี่วันอะไรยังไง ตอนนี้เหลือ หลายหัวอยู่ครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยว เทคนิคดีๆนี้ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ เพราะว่าผมทำไปแล้ว ในครั้งที่แล้วที่ผมสั่งมาก็ได้ผลครับ ก็โอเคออกเร็วกว่าปกตินะครับ เพราะว่าปกติ ใช้เวลา ค่อนข้างนานครับ เป็น 2 เดือนก็มีครับบางคนครับ แต่ถ้าเทคนิคนี้อาจจะเร็วกว่าเดิมนะครับ ลองไปดูนะครับนี่ ใส่น้ำยาเร่งรากแล้วก็ดิน ที่ผมบอกว่าส่วนผสมออกไปนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยว ผมขอลาเป็นเพียงแค่นี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ